สวัสดีค่ะวันนี้เราจะ มาดูเมืองจำลองค่ะ
ที่ไหนคะ อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ ชลบุรีพัทยาค่ะ โกหนุนเจไปนู่นโลคอ <laughs> อันนี้ประตูอะไร เจ๊
นี่เขาเขียนบอกอยู่อ่านสิอ่านสิ
อ่านออกไหม อ่านให้ฟังหน่อย นี่มันคืออะไร ประตูชัยอะไร ประตูชัยปารีส ปารีส ไป เจ๊กับน้องวันนี้คลิปเจ๊กับน้องพามาตะลุยเมืองจำลองใช่ไหม
ลอดหอไอเฟลด้วย
เก่งอ่ะ นี่ ว้าวเด็กน้อยได้ถ่ายกับไดโนเสาร์ด้วยค่ะ ชอบใหญ่เลย อี เข้าไปแล้วเราจะทะลุไปที่อื่นหรือเปล่า เฮ้ยทำไมยังอยู่ที่เดิม เอ้า โอ้ยเราเข้าไปเจอเมืองอะไร เราเข้าไปเจอตัวอะไรกัน ตัวอะไรนะคะ มีเสียงเหรอ โอ้ยถ้ามีก็วิ่งแล้วค่ะ มีไหม ไอ้เจเจไม่กล้าจับ <laughs> เจจิ้มเบาๆ พิพิธภัณฑ์กองทัพเรือ
กลายเป็นรถจิ๋ว
ไหนมันคืออะไรนะคะ
รถจิ๋ว
โอ้รถจิ๋วมีเยอะเลยใช่ไหม โอ้เยอะแยะอะไรเอ่ย มีใครรู้บ้างไหมเนี่ย ลุงกี้เฉลย โอ้
ลองดูไปดูก่อน
ไหนมีคนไหม
มีแต่รถจิ๋ว
มีรถจิ๋วแล้ว อ๋ออยู่ประเทศ
ประเทศอังกฤษ
เก่งมาก อยู่ประเทศอังกฤษลอนดอนบริดจ์ใช่ไหม
ก็ดูจากธงตรงนี้ก็ได้
ใช่ไหมพี่เนิร์ด เก่งมาก
รถจิ๋ว
อันนี้คืออะไร วิหารอะไรนะ วิหารโคโลนประเทศอะไรอะ เยอรมันเห็นไหมลุงบอก ถ่ายไหมถ่ายรูปกันหรือเปล่า ให้นินถ่ายให้ไหม
เปิดให้ดู
โอ้ อะไรนะ ใครเปิดให้ดูนะ
เฮ้ยคนจิ๋ว
อันนี้คืออะไรนะ ใครเปิดให้หนูดู
ที่ซีเตอร์เกสเปิดให้หนูดูอ่ะตัวเนี้ย
คืออะไร หนูรู้จักไหมสถานที่เนี้ย บอกเพื่อนๆโอเปร่าเฮาส์เหรอ เขาคือโอเปร่าเฮาส์แต่ตอนเนี้ยมันโดนทุบทิ้งไปเลยเป็นเมอร์ไลออน อันนี้ประเทศสิงคโปร์นี่ มีปลาตัวใหญ่ด้วย
มันคิดว่าเราจะได้
สงสัย ไปเราไปต่อตรงนู้น นู่น
บาทเสีย
ใหญ่มากเลยเมืองจำลอง เจ๊พาป้ามาเที่ยวประเทศอะไรต่อละ ฮะ เรามาประเทศอะไรต่อละ
ต้องมีปลาแต่ว่าหายไปไหนแล้ว
ประเทศอิตาลีหายไปไหน มา อะไรน้องฟ้าว่าอะไรนะ อาบูบาบา <laughs> ไปยืนขึ้นมายืนตรงบันได ไปให้ลุงถ่ายให้ขึ้นมายืนตรงบันได นี่ขนาดเคยมาหลายทีแล้วนี่แต่เพิ่งเคยพาเด็กๆมา ไปอยู่นู่น ที่เดนมาร์กโหไปหลายประเทศเลยเนี่ยเรา
นครราชสีมา
อ๋อพี่ไม้ ปราสาทหินพี่ไม้ไหนมาดูตัวนี้ใช่ไหมมันมี วัดสะเกตภูเขาทองอยู่ที่กรุงเทพ สถานที่ปราสาทพนมรุ้งนี่นะคะใหญ่มากพาเด็กๆมากันได้เลย วันนี้อากาศก็มีฝนตกบ้างแล้วก็ ตกมาแล้วก็จะอบอ้าวนิดหน่อย
เทพอันนี้อยู่กรุงเทพเลย
อันนี้อนุสาวรีย์ อันนี้อนุสาวรีย์ชัยมีอะไรบ้างน้องฟ้าดูมีอะไรเต็มเลยหนุนอะไรติดอะไรติด
แมงวันเต็มเลย
ไม่ใช่ <laughs> โน่นอะไรติด รถติดใช่ไหม
รถติด รถติด
ตรงนู้น โอ้นู่นไปถึงนู่น อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนู่นเลย
ตัวอะไรขาด เนี่ยรถชนกันเนี่ย
ไหนมีรถชนกันด้วย
รถชนกัน
โอ้ยยังไม่ชนยังไม่ชน
ชนแล้ว
ยังมีช่องเหลือนิดนึง <laughs> น้องเจ๊บอกรถชนกัน อ้าวอ๋อนี่ตรงนี้พระปฐมเจดีย์เห็นไหมคะเจ๊ สีเหลืองๆนั่นไงพระปฐมเจดีย์มีสะพานเดินเข้าไปได้ด้วย
อุ้ยตั้งตึกขาวด้วยขาวด้วย
เขาสร้างตึกขาว เขาสร้างตึกขาวด้วย อ๋อทีวีช่องอะไรทีวีช่องอะไร
สถานีโทรทัศน์สาม สาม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 
ช่อง 33
ตกใจหมด
ยาวมาก
ตรงนี้
อ่านเลย
คนคิ้ว
เรียนหนังสือมาแล้วอ่านกันเลยอ่านไม่ออกหันมาเดี๋ยวช่วย
อังกฤษอะเป็นอังกฤษ
ย่าโม
ย่าโมท้าวสุรนารี
มีคนจำเลย
อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา
นครราชสีมา
โอ้ยนั่นทหารเต็มเลย
ไหนไหนไหน
นั่นไงข้างหน้าไง คืออะไรคืออะไรรู้จักไหม เจ๊ไปอ่านลุงอย่าเพิ่งเฉลย
พาที่นะ
แล้วเจ๊
ถูกแล้วพระที่นั่งอนันตสมาคมเจ๊อ่านถูกแล้วที่เจ๊ไปตอนป้ารับปริญญาไง ตอนเจ๊ยังเด็ก
โอ้โหมีกี่คนเนี่ย
โอ้โห มีเยอะ ลานพระบรมรูปทรงม้าตรงนี้วัด
ที่จะเป็นลมอ่ะ
จะเป็นลม
ใช่เจ๊จำได้วัดที่จะเป็นลม
จำค่ะ
ชื่อวัดอะไรนะ
มีทางเข้าด้วย
ป้ายอยู่ไหนนะหาป้ายอ่านเราจะได้รู้ว่าตรงนี้คืออะไรนะ
ในสนามบิน
เดี๋ยว
สนามบินเลย
เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ พาเด็กๆมาได้ความรู้ด้วย
กราบ
ผู้ใหญ่อาจไม่อินแต่เด็กอิน
กราบ
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เราเรียกกันว่าวัดพระแก้ว
ใครมาให้อ่ะ
ไหน อ่ะใครเจอนางยักษ์ก่อนไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้ม ค่อยๆไปถ้าเจอรู้จักพร้อมกันก็จูงมือกันไป ใช่ไหมใช่ที่เดียวกันไหมเอาปรึกษากันเอาปรึกษากัน
ไม่รู้
อ่ะ
เจอแล้ว
เก่งมากเจอพร้อมกัน เด็กๆ ใช่ไหมไหนนางยักษ์ อันนี้คือวรรณคดีเรื่องอะไร เรื่องอะไรพระอภัยมณี คนไหนพระอภัยมณี พระอภัยมณีอยู่ไหน นู่นพระอภัยมณีเป่าปีไหนนางเงือกไหนนางเงือก นางเงือกไหนนางยักษ์ไหนนางยักษ์ เอ๊เก่งมากทั้งสองคนนี่พุทธมณฑลจะมีรูป ตรงนี้คืออะไรวัดพระศรีสรรเพชรอยุธยาใหญ่ไหม ดูสิเจ้ มันใหญ่ไหมลูก ใหญ่มาก
ว่าสีฟ้า
<laughs> ไหนพญานาคจิ๋วไหนโอ้ยลูกฉันสายตา
ข้ามแม่น้ำแควด้วย
ไหน
นกขโมยอาหารป่า
โอ้เจ๊ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาตัวใหญ่
เนี่ยตัวปลาอะไรอะระวังนะลูก
เอาปลาตัวใหญ่จัง
จำชื่อไม่ได้ปลา
เฮ้ยอย่าไปใกล้นู่นเนี่ยตัวใหญ่มากเลยตัวนี้ มองไม่เห็นเลย
ปลาบึก
ตัวใหญ่มากดูหน่อยเห็นไหมถึงเขาว่ายนะไหม
โป้
ปลานิลตรงนี้ปลานิล
โอ้ตัวใหญ่มาก
โป้
นี่สะพานอะไรเนี่ยอันนี้สะพานอะไรมีใครรู้บ้าง
โป้
อันนี้ใครรู้บ้างอยู่กาญจนบุรี
สะพานอะไรรู้จักไหม
โป้
สะพานลอย มันก็ลอยสะพานข้ามแม่น้ำแคว
โอ้โหปลาตัวอย่างใหญ่เลย
อยากไปไหม อยากไปไหม
แม่ดู
ใช่โอ้ยพี่กี้ทำไมปากมันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนจระเข้เลย
โอ้ จระเข้ จระเข้
ปากกาปากกา
หนูกลัว
เอามาเขียนอะไร
ปลา alligator ถูกแล้วแต่มันไม่ได้กัด
เหมือนจระเข้
ปากกา
อือหื
หนูกลัว
อ
เหมือนจระเข้อะจระเข้กลายเป็นปลา
กลัวทำไมล่ะลูก ปลาปากจระเข้
มันเป็นปลานี่เฉยลูกมันไม่มีขา โอ้เขามีปลาเยอะมากนู่น
แล้วมันมาหาทำไมเนี่ย
มีสองตัวเห็นไหม
โอ้มันมีตั้งสองตัวนู่นเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม
นั่นไงโอ้ยมีสองตัว
ใช่ตัวนู้นกำลังมา
ตัวนู้นเหมือนตัวลูกตัวนี้เหมือนตัวแม่
น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าที่หนูเห็นพี่กี้
พ่อจ๋าทำไมนกมาขโมย
ก็มันกินได้เหมือนกันไง
เด็ก ตรงนี้คืออะไร ตรงที่ป้ากับ
สนามบินสนามบินการบินไทย
การบินไทย
โอ้จัมโบ้สองลำเลย
โอ้ คือดอนเมืองใช่ไหมตอนนี้ตอนที่เป็นที่เก่าอยู่
ดอนเมืองเก่า
ชอบไหมลูก
มีแค่สามลำเอง
คืออะไร อันนี้คืออะไร เด็กน้อย
นี่ไงสถานี
รู้จักไหม เก่งมาก เบบีเห็นไหมหัวลำโพง
รถไฟยัง
มีรถไฟไหมอ่ะ
นู่นอยู่ข้างหลัง
ไหนอ่ะ เจอยังเด็กๆ
เต็มเลย
เจอแล้วเต็มเลยก็คือ
ไหนหัวลำโพง
นี่แหละค่ะ สถานีหัวลำโพง
แล้วไหนลำโพง
น้องฟ้าบอกเพื่อนๆหน่อย ฝากกดอะไรคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย หาเจอเลย